ทำไมช่วงเช้าเนี่ยที่เขาบอกว่าฮอร์โมนเนี่ยมันจะสูงน้องชายเอ่อเคารพธงชาติเนี่ยนะคะ
อืม
ผมถึงไม่ค่อยมีอารมณ์
ค่ะ
แต่มักจะไปมีอารมณ์กับภรรยาเนี่ยช่วงใกล้จะนอน
อืม
อันนี้สาเหตุมันคืออะไรผิดปกติไหมครับ
จริงๆไม่ผิดปกตินะคะตอนเช้าเนี่ยฮอร์โมนเรามันจะสูงอยู่แล้วแล้วมันก็จะทำให้เหมือนแบบอ่าตัวน้องชายเราเคารพธงชาติคนที่ไม่มีการเคารพธงชาติของน้องชายตอนเช้าเนี่ยอันนี้ผิดปกติแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะอาจจะต้องแบบไปหาคุณหมอเพิ่มเติมนะว่ามันเป็นจากสาเหตุอะไรนะคะแล้วก็ทีนี้การมีอารมณ์ทางเพศที่จะมีเพศสัมพันธ์กับ
ค่ะ
partner เราเนี่ยกับแฟนเราเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นตอนที่ตอนเช้าตอนที่อวัยวะเพศมันแข็งนึกออกไหม
ค่ะค่ะ
การที่เราจะแบบมีอารมณ์เนี่ยคือฮอร์โมนมันอยู่ในร่างกายเราตลอดเวลาอยู่แล้วที่การที่เราจะมีอารมณ์ทางเพศอ่ะมันก็อาจจะด้วยหลายปัจจัยใช่ไหมอ่ะตอนกลางคืนมันเป็นช่วงเวลาที่โอเคเราได้แบบอะไรอ่ะผ่อนคลายใช่ไหมอ่ะบรรยากาศมันดีอะไรอย่างเงี้ยใช่สบายอ่ะการที่ได้มีการสัมผัสอะไรกันอ่ะมันทำให้มีอารมณ์ทางเพศขึ้นได้อันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องปกติค่ะอืมแต่ว่าคือถามว่ามีมีเพศสัมพันธ์ช่วงเวลาไหนอ่ะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนอ่ะมันไม่ได้ผิดปกติหรอกเนาะอืมก็คือสามารถที่จะมีได้นะคะถ้าเราแบบมีมีความต้องการแล้วเราพร้อมนะคะ
อืม ค่ะ <chuckles> ค่ะอาบน้ำอาบท่าอืม อืม ค่ะ ค่ะ
รักคืออะไร